สวัสดีครับเพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง ตำบลบ้านในดงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ดูแปลงกล้วยหอมทองท่ายาง หวีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อันนี้หกหวี หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดหวี มาตรฐานหกหวีเจ็ดหวี ห้าหวีอันแบบนี้ห้าหวี แต่ลูกยาว นี่น่าจะเจ็ดหวี ตัดแล้วเช้า
แต่ว่าตัดหมาก็ตัดเขาอยู่
กำลังตัดได้อีกก็เนี่ยเผลอๆอาจจะพุ้งก็ได้ รอบพุ้ง
มันหมาไว้เดี๋ยวมันจะหมาไปพอแล้ว
ครบแล้วนะ
พี่คุ้มไม่ใช่เลย
เอา
ก็ของพี่ที่ข้าวอัดพี่น้อยเท่าไหร่แล้ววะ นับลงก็ว่า วันอยู่ที่ตัดยังที่เนี่ยตัดอะไรได้เลย มึงมองของก้อนยังไม่ดีเลย ไปเออว่าหนับลงเนี่ย
ทวนได้อะ
คนไงนะ
หรือกองทวนนับดอ
ไม่เอาเลย ต้องคาดเรือ แต่มันไม่ดีหรอก แต่ได้สิบห้า
อันนี้นอพร้อมปลูก กล้วยก็คัดคัดหลายเครือเหมือนกันนะเนี่ย
คือเป็นเป็นเหมือนมาบนหน้าอะไรเลยป่วยนะ
อืม
ได้ไหม
เนี่ยแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคัดไปแล้วเนี่ย เนี่ยได้